ผู้ชมครับผมได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับออกมาเตือนภัยกรณีนะครับคนที่เข้าไปดูเว็บลับฮะเว็บลับที่นี้เนี่ยหมายความว่าที่โชว์เรือนร่างของผู้หญิงเนี่ยนะฮะแล้วมีแฮกเกอร์เนี่ยมีการส่งข้อความเป็นอีเมลเข้ามานะครับและระบุว่าตอนนี้เราตรวจจับพฤติกรรมของคุณคุณได้ดูเว็บไซต์นู่นนี่นั่นแล้วก็สามารถบันทึกภาพของคุณเอาไปได้ดังนั้นหากว่าคุณเนี่ยไม่ต้องการให้เราเนี่ยมีการแฉภาพในขณะที่คุณทำกิจกรรมใดๆนั้นให้คุณเนี่ยรีบมีการโอนเงินไป สองพัน ดอลลาร์นั่นหมายความว่าประมาณสัก หกหมื่น เจ็ดหมื่น กว่าบาทผมเลยถามว่าตกลงเรื่องนี้มีจริงไหมอาจารย์โกเมนพิบูลโรจน์บอกว่ามันเข้าข่ายครับนะเข้าข่ายว่าจะมีคนแอบอ้างแบบนี้และก็สามารถตรวจจับพฤติกรรมได้แต่ถึงขั้นจะมีการบันทึกภาพในขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยทำกิจกรรมใดๆหรือไม่นั้นเนี่ยตอนนี้คือยังไม่สามารถตอบได้ครับแต่โอกาสที่จะมีผู้ก่อเหตุเนี่ยแอบอ้างลวงว่าได้ข้อมูลอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะขู่ผู้เสียหายมีครับดังนั้นเมื่อไหร่นะเป็นไปได้ครับคุณอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเว็บไซต์แบบนี้อย่างเด็ดขาดเนื่องจากว่าในประเทศไทยของเรานะเมื่อไหร่เนี่ยคุณมีภาพเกี่ยวกับลามกอนาจารทางเพศอยู่ในมือถือหรือว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์คุณแล้วถือว่ามีความผิดทางกฎหมายด้วยนะครับดังนั้นจึงอยากจะมาเตือนภัยครับเรื่องนี้ฮะ